คุณค่ารอมฎอน ฮะดีษที่ 1 จากซัลมาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าในช่วงวันสุดท้ายของเดือนชะอ์บาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้คุตบะห์กับพวกเรา โดยกล่าวว่าประชาชนทั้งหลาย เดือนอันยิ่งใหญ่และความจำเริญจะได้เวียนมาพบกับพวกท่านแล้ว ในเดือนนี้มีคืนหนึ่งที่ดียิ่งกว่า 1,000 เดือน เดือนที่ว่านี้อัลลอฮ์จะทรงบัญญัติการถือศีลอดให้เป็นข้อบังคับ ส่วนกลางคืนให้ทำละหมาดที่เป็นสุนัต ดังนั้นบุคคลใดที่ประสงค์จะใกล้ชิดอัลลอฮ์ในเดือนนี้ การทำความดีอย่างหนึ่งก็ดุจดังเขาได้ปฏิบัติฟัรดูหนึ่งในเดือนอื่น และบุคคลใดปฏิบัติฟัรดูหนึ่งในเดือนดังกล่าวก็เท่ากับเขาได้ปฏิบัติ 70 ฟัรดูในเดือนอื่น เดือนที่ว่านี้คือเดือนแห่งความอดทน และผลตอบแทนของความอดทนคือสวนสวรรค์ เป็นเดือนที่เท่าเทียมกันในการได้รับความเมตตา และเป็นเดือนที่จะเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพให้แก่ผู้ศรัทธามั่น บุคคลใดได้จัดหาอาหารเพื่อให้ผู้อื่นได้ละศีลอดจะได้รับการอภัยโทษในบาปของเขา และได้รอดพ้นจากไฟนรก เขาจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดนั้น โดยที่ผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดก็มิได้พร่องลงแต่อย่างใด ซอฮาบะห์ถามว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราทุกคนไม่ ฮะดีษที่สองจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอุมมะห์ของฉันได้รับ5ประการด้วยกันในเดือนรอมฎอนซึ่งอุมมะห์อื่นๆไม่เคยได้รับมาก่อนประการที่หนึ่งสำหรับอุมมะห์ของฉันกลิ่นปากของผู้ถือศีลอดจะหอมหวานในทัศนะของอัลลอฮ์มากกว่ากลิ่นหอมของชะมดเชียง ประการที่สองปลาในทะเลจะวิงวอนขออภัยโทษให้กับพวกเขาจนกระทั่งพวกเขาได้ละศีลอด ประการที่สามอัลลอฮ์พระผู้ทรงอานุภาพและเกรียงไกรยิ่งทรงจัดเตรียมและประดับประดาอุทยานอันพิเศษสุดในสวนสวรรค์ทุกวัน และตรัสกับมันว่าเวลาได้ใกล้เข้ามาแล้วที่บ่าวผู้มีคุณธรรมของข้าจะได้ละทิ้งความทุกข์ของโลกและเข้ามาหาข้าประการที่สี่ชัยฏอนที่ดื้อดึงจะถูกล่ามโซ่เพื่อมิให้พวกมันเข้าไปถึงความชั่วร้ายเหล่านั้นซึ่งพวกมันเคยเข้าไปถึงในยามปกติของเดือนอื่นนอกจากเดือนรอมฎอนและประการที่ห้าในคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษ มีคนถามขึ้นว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์คืนแห่งการอภัยโทษนั้นเป็นคืนอันกอดใช่ไหมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าไม่ใช่แต่นับเป็นสิทธิแต่เพียงประการเดียวที่บ่าวผู้หนึ่งควรได้รับรางวัลตอบแทน ของเขาที่ได้ทำหน้าที่รับใช้อย่างสมบูรณ์ หะดีษที่สามจากกะอับบินอุจเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงเข้าใกล้มิมบัรเถิดและพวกเราก็ได้เข้าไปใกล้เมื่อท่านก้าวขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งท่านกล่าวว่าอามีนเมื่อท่านก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สองท่านกล่าวว่าอามีนเมื่อท่านขึ้นบันไดขั้นที่สามท่านกล่าวว่าอามีนเมื่อท่านกล่าวคุตบะห์เสร็จแล้วลงมาพวกเราจึงกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเราได้ยินท่านจากท่านในวันนี้ในสิ่งซึ่งพวกเราไม่เคยได้ยินมันมาก่อนเลยท่านจึงกล่าวว่าเมื่อฉันก้าวขึ้นบันไดที่หนึ่งยิบราอีลอะลัยฮิสสลามได้มาปรากฏอยู่ต่อหน้าฉันและกล่าวว่าความวิบัติจงมีแด่ผู้ที่พบเดือนรอมฎอนแล้วไม่ได้รับการอภัยโทษฉันจึงกล่าวว่าอามีน เมื่อฉันก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สองยิบรีลอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่าความวิบัติจงมีแด่ผู้ที่เมื่อชื่อของท่านถูกกล่าวขานต่อหน้าแล้ว แต่เขามิได้ศอลาวาต ก้าวขึ้นบันไดขั้นที่สามยิบรออีลอะลัยฮิสสลามกล่าวขึ้นว่าความวิบัติจงมีแด่ผู้ที่เขาได้อยู่ร่วมกับบิดามารดาของเขาหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งจนถึงวัยชราแล้วโดยที่ทั้งสอง ไม่ก่อให้เกิดผลให้เขาเข้าสวรรค์ฉันจึงกล่าวว่าอามีน ฮะดีษที่ 4 จากอุบาดะห์บินอันซอมิต รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าในวันหนึ่งขณะที่เดือนรอมฎอนใกล้เข้ามาว่าเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งความจำเริญได้เวียนมาหาพวกท่าน อัลลอฮ์จะทรงพินมาหาพวกท่านและได้ทรงส่งความเมตตามาให้พวกท่าน ทรงลบล้างความผิดพลาด ทรงตอบรับการวิงวอน ทรงมองดูการแข่งขันของพวกท่าน และทรงอวดพวกท่านกับมลาอิกะฮ์ของพระองค์ ดังนั้นพวกท่านจงสำแดงคุณธรรมความดีจากตัวของพวกท่านให้อัลลอฮ์ทรงเห็นเถิด เพราะแท้จริงแล้วผู้ที่อับโชคคือผู้ที่ความเมตตาของอัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรยิ่งถูกสกัดกั้นไม่ให้เกิดกับเขาในเดือนนี้ ฮะดีษที่ 5 จากอบูซะอีดอัลกุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าในทุกวันและทุกคืนของเดือนรอมฎอนสำหรับอัลลอฮ์พระผู้ทรงจำเริญและสูงส่งยิ่งจะทรงปลดปล่อยวิญญาณจำนวนมากให้พ้นจากนรกญะฮันนัม และสำหรับมุสลิมทุกคนในทุกวันและทุกคืนย่อมมีเวลาหนึ่งที่ดุอาจะได้รับการตอบรับอย่างแน่นอน ฮะดีษที่ 6 จากอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่ามีบุคคลอยู่สามประเภทที่ดุอาของพวกเขาจะไม่ถูกปฏิเสธ กล่าวคือ บุคคลที่ถือศีลอดจนกระทั่งเขาละศีลอด ผู้ปกครองที่ทรงธรรม และดุอาของผู้ถูกกดขี่ ซึ่งอัลลอฮ์จะทรงยกดุอาให้เหนือแห่งความมืดครึ้มของเมฆ และเปิดประตูต่างๆแห่งชั้นฟ้าให้มัน และพระผู้อภิบาลตรัสว่าข้าขอสาบานด้วยเกียรติยศของข้าแน่นอน ข้าจะช่วยเจ้าถึงแม้ว่าจะต้องรอคอยสักเวลาหนึ่งก็ตามเพื่อผลประโยชน์อันหนึ่ง ฮะดีษที่ 7 จากอิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์ของพระองค์ประทานความสุขกับผู้ที่รับประทานอาหารซุฮูร ฮะดีษที่ 8 จากอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าบางครั้งผู้ถือศีลอดมิได้รับอะไรเลยจากการถือศีลอดของเขานอกจากความหิว และบางครั้งผู้ละหมาดสุนัตยามดึกจะไม่ได้รับอะไรเลยนอกจากความง่วง ฮะดีษที่ 9 จากอบูอุบัยดะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าฉันเคยได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าการถือศีลอดเป็นโล่ตราบเท่าที่เขามิได้ทำให้มันแตกมอดไหม้ ฮะดีษที่ 10 จากอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าผู้ใดงดถือศีลอดหนึ่งวันในเดือนรอมฎอนโดยปราศจากข้อผ่อนผันใดและไม่ได้ป่วยไข้ตามชะรีอะห์การถือศีลอดตลอดชีวิตก็ไม่สามารถชดใช้หากเขาทำมันได้